อ่ะโอเค สวัสดีนะคะ เด็กๆทางบ้านนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ เด็กๆที่อยู่ในห้องเรียน เด็กๆที่อยู่ในห้องเรียนเด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมานะคะ เพราะว่า เราไม่มีแบบฝึกหัดใช่ไหมคะลูกที่เป็นแบบเล่มเนาะเราจะใช้เป็นหนังสือเรียนอย่างเดียวนะจ๊ะอ่ะ วันนี้เราจะอยู่ในหัวข้อเรื่องหลักฐานทางประวัติศาสตร์ เรื่องนี้ง่ายมากนะคะ ไม่ยากไม่มีอะไรยากนะคะ เป็นการแยกประเภทของหลักฐาน รู้ความหมายของหลักฐานนะคะ ที่เอามาใช้ในการศึกษาประวัติศาสตร์เนาะเพราะมันเป็นสิ่งสำคัญอยู่ในหัวข้อที่สองเมื่อเรากำหนดหัวข้อเรื่องแล้ว เราจะต้องทำการรวบรวมหลักฐานทุกอย่าง ให้ตรงกับ ข้อมูลที่เราจะหาหรือหัวข้อที่เรากำหนดขึ้นมาตั้งแต่ข้อแรกนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเด็กๆนะคะ เปิดหนังสือไปพร้อมๆกับมีดข้อความสำคัญเด็กๆทำการไฮไลท์ขีดเส้นใต้เอาไว้ให้ชัดเจนเนาะเพราะว่าเราจะมีการสรุปเนื้อหาใช่ไหมคะลงสมุดนะคะ แต่ครั้งไหนไม่รู้อาจจะแจ็คพอตเจอครั้งนี้ก็ได้นะคะอ่ะโอเคมาดูกัน ใช่ นะคะอ่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้เด็กๆช่วยกันตอบคำถามนะคะมีทุกครั้งที่มีจะสอนนะคะมีจะมีคำถามนะคะ มาให้นักเรียนช่วยกันตอบก่อนก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหา นะคะอ่ะมาดูกัน ทางบ้านนะคะ เดี๋ยวเด็กๆช่วยกันตอบมาทางกล่องข้อความแชทก็ได้นะคะ หรือตอบแบบออกเสียงก็ได้นะคะ อ่ะหลักฐานทางประวัติศาสตร์คืออะไร ออนไซต์ หลักฐานชั้นต้น หลักฐานชั้นรองอะไรอีกคะ หลักฐานที่มีลายลักษณ์อักษรภาพถ่ายอะไรอีก ศิลาจารึกอะไรอีก เอกสารประกอบ ประกอบเรื่องอะไรลูก อนุสาวรีย์เครื่องมือเครื่องใช้อะไรอีก ไม่มีแล้วอ่านหนังสือพิมพ์อะไรอีกพงศาวดาร อ่ะดินดามณีอ่ะโอเค เพราะฉะนั้นแล้วทุกคน เข้าใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องหลักฐานอ่ะสำหรับวันนี้ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ อ่ะล้อเล่นอ่ะมาดูกันนะคะ มีอะไรบ้างง่ายเลยเครื่องมือเครื่องใช้อะไรก็แล้วแต่ นะคะ ต่อไปก็จะเป็นร่องรอยการกระทำของมนุษย์ทุกอย่าง มนุษย์ในอดีตทำอะไรบ้างที่เราสามารถนำมาศึกษาหาข้อมูลนะคะ อย่างเช่นอะไรบ้าง ภาพวาดตามผนังถ้ำได้ไหมคะ ได้อะไรอีก วัดโบราณวัตถุสิ่งของเครื่องใช้ที่เขาเนี่ย ทำการเขาเรียกว่าใช้มานานแล้วแล้วอยู่ที่ดินแล้วทำมาเป็นขุดค้นพบใช่ไหมคะนำมาทำการวินิจฉัยสันนิษฐานนะคะหาข้อเท็จจริงของความเป็นไปเป็นมาว่าเขาเนี่ยใช้อย่างไรมีตั้งแต่สมัยไหนนะคะเพราะว่าหลักฐานพวกนี้จะเป็นหลักฐานที่ไม่มีลายลักษณ์อักษรแล้วเราจะต้องนำมาแยกยุคอีกนะคะว่าอยู่ยุคหินหรือยุค เหล็กยุคโลหะนะคะจะต้องมีการนำมาแยกอีกเนาะอ่ะบันทึกต่างๆก็จะเป็นลายลักษณ์อักษรใช่ไหมคะทุกๆอย่างเลยที่เป็นการบันทึกส่วนใหญ่แล้ว หลักฐาน เออขอโทษทีเดี๋ยววิทย์แก้ให้นะคะอ่ะต่อไปโบราณสถานสถานที่ต่างๆนะคะอะไรบ้าง
อนุสาวรีย์
อนุสาวรีย์เจดีย์ วัดร้าง พระปรางสามยอด
บ้านเป็น ตรงฝักข้าวโพด
ธงผักข้าวโพดอ่ะเจดีย์ก็มาอ่ะอันนี้ก็คือเป็นเกี่ยวกับเรื่องศิลปะใช่ไหมคะที่เราได้รับอิทธิพลจากจาก อ่าจากอาณาจักรอื่นเข้ามาอ่ามาดูต่อไป หลักฐานทางประวัติศาสตร์ หมายถึง ร่องรอยการกระทำของมนุษย์ นะคะ ร่องรอยการกระทำของมนุษย์นักเรียนคิดว่าแต่ละหลักฐานเนี่ยนอกจากร่องรอยของมนุษย์มีร่องรอยของอย่างอื่นด้วยไหม อย่างเช่นซากสัตว์ใช่ไหมลูก อ่าซากสัตว์ร่องรอยรอยเท้าใช่ไหมที่มีการอย่างเช่นอ่ะ ยกตัวอย่างอะไรอะลาวาใช่ไหม มีการ เออเนาะของไดโนเสาร์ต่างๆแล้วก็สามารถเอามาทำการวิเคราะห์ได้นะคะ อะไรอีกร่องรอยของอะไร หอยใช่ไหมที่อยู่ในก้อนหินใช่ไหมคะทำการกระเทาะออกมาสันนิษฐานว่าอยู่ในยุคไหนมีอายุประมาณเท่าไหร่กี่ร้อยปีกี่พันปีนะคะนอกเหนือจากมนุษย์เนาะอะไรอีกการพูด การพูด การเขียนการบันทึกนะคะการประดิษฐ์ต่างๆนะคะรวมถึงที่อยู่อาศัยของมนุษย์นะคะที่อยู่อาศัยของมนุษย์ก็มาตั้งแต่ ยุคก่อนที่จะมีตัวอักษรใช่ไหมมนุษย์ในยุคแรกเขาทำอะไรบ้าง อยู่ยังไงอาศัยอย่างไร ในถ้ำยุคหินใช่ไหมคะอ่ะโอเคเนาะ นอกเหนือจากนั้นหลักฐานเราจะต้องมีการจำแนกประเภท ใช่ไหมคะหลักฐานจะต้องมีการจำแนกประเภทปกติเราจะรู้แค่ว่า ลายลักษณ์กับไม่เป็นลายลักษณ์ใช่ไหมแล้วก็ชั้นต้นกับชั้นรองใช่ไหมคะแต่สี่ข้อนี้เขาจะมีการจำแนกเอาไว้ลายลักษณ์อักษรกับไม่เป็นลายลักษณ์อักษรเราจัดอยู่ในประเภทลักษณะ นะคะลักษณะของ หลักฐานทุกอย่าง นะคะเราจะดูเลยอะไรเป็นยังไง นะคะต่อไป คุณค่าของหลักฐาน คุณค่าของหลักฐานก็จะเป็นชั้นต้นกับชั้นรอง นะคะเราจะไปจัดอยู่ตรงนั้นเนาะอ่ะต่อไป เกี่ยวกับลักษณะของหลักฐานนะคะ เด็กๆลักษณะของหลักฐานเราจะมีการแบ่งออกมา สองข้อ นะคะสองข้อก็จะเป็นลายลักษณ์กับไม่ลายลักษณ์อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นตัวอักษรเราจะจัดอยู่ในลายลักษณ์อักษรนะคะยกตัวอย่างมีอะไรบ้างศิลาจารึก ใบลาน พงศาวดาร หนังสือบันทึกชาวต่างชาติจดหมายเหตุเอกสารราชการใช่ไหมคะได้หมดเลย อ่าบันทึกลาลูแบร์บันทึกของชาวต่างชาติเนาะได้หมดเลยนะคะอ่ะต่อมามาดูตัวอย่าง นักเรียนจำความหมายเอาไว้
พูดเดินเชว
นะคะเด็กๆมิตรอยากให้หนูจำความหมายของแต่ละประเภทของหลักฐานเอาไว้เนาะเพราะว่ามิตรไม่รู้ว่าในข้อสอบ จะมีหรือเปล่า นะคะอย่างเช่นอาจจะถามว่าหลักฐานในข้อใดที่กล่าวถึงพระมหากษัตริย์หลักฐานในข้อใดที่ไม่มีคุณค่า หลักฐานในข้อใดมีคุณค่าน้อยที่สุด นะคะอันนี้คือ อยากให้เอ่อจำไว้นิดนึงนะคะไม่ไม่ได้บอกว่าจะออกข้อสอบอะไรนะคะอ่ะโอเคมาดูตัวอย่างแรกนะคะ จารึกหรือการจารการจารึกก็คือการทำให้มีตัวอักษรเกิดขึ้นใช่ไหมคะโดยใช้เหล็กแหลมนะคะเพราะเวลาเราจารึกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจารึกบนลานหิน ก็คือแผ่นหิน หินมีความแข็งไหมลูก แข็งถ้ากระเทาะแรงเกินไปก็แตกเนาะขนาดน้ำอ่ะ ไหลลงอ่ะเป็นไง ยังกร่อนเลยแล้วหัวใจอ่อนๆอ่ะ ไม่ไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้ใช่ไหมอ่ะ อะไรนะ อะไรนะ เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ จองสาราวัด ไปไหนจะไปบวชแล้วเหรอ ทำไมอ่ะ อ่ะโอเคมาต่อนะคะเมื่อกี้พูดถึงอะไรนะลืมแล้ว ลืม หินอ่ะหินหินนะคะการจารึกลงบนแผ่นหิน อันนั้นเรียกว่าศิลาใช่ไหมศิลาจารึกจารึกบนแผ่นทองจารึกลานทองจารึกบนแผ่นเงินจารึกลานเงินนะคะ ดินเหนียวแต่เวลาเราจารึก เงื่อนไขก็คือจะต้องเป็นวัสดุที่มีความคงทนและแข็งแรงแต่ว่าการจานอีกหนึ่งข้อจานใบลาน ใบลานเราก็ใช้เหล็ก ในการกระทำให้เกิดตัวหนังสือขึ้นมานะคะข้อเสียของใบลานคือ ขาด ชำรุดง่ายโดนไฟไหม้ก็ หายนะคะเนี่ยคือข้อเสียของเขาเนาะอ่ะความหมายของการจาน การใช้เหล็กแหลมเขียนลงบนใบลานทำให้เกิดตัวหนังสือหรือการใช้เหล็กนะคะ เคาะบนหิน บนแผ่นทองบนแผ่นเงินนะคะ อะไรนะ น่าจะเสร็จเหมือนเวลาที่เด็กๆไปวัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีการทำบุญมีใบลานเงินลานทองใช่ไหมส่วนส่วนใหญ่แล้วเราก็จะใช้ปากกาใช่ไหมที่มันเป็นหัวแหลมๆหัวเหล็กในการเขียนเพื่อให้เกิดตัวหนังสือเนาะแต่หมึกจะไม่ขึ้น นะคะอ่ะต่อไปทางบ้านทันไหมคะลูก ต้องทันนะ <laughs> อ่ะต่อไป นะคะฟังกันตอบเฮ้ยอันนี้ลดไม้เอกลงนะเธอ อ่าลดไม้เอกลงนะคะอ่ะมาดูหลักฐานในข้อใด ที่ทำให้การศึกษาเรื่องอาณาจักรต่างๆในดินแดนไทยน่าเชื่อถือมากที่สุด มี กอไก่ ตำนาน ขอไข่จารึก คอควายเอกสารจีนงองูจดหมายเหตุ อะไรคะ ก็คือ จารึกนะคะอาจารึกมีความน่าเชื่อถือมากที่สุด นะคะเพราะว่าในแต่ละอาณาจักรต่างๆ ใช่ไหมคะในดินแดนไทยนักเรียนคะมันไม่เหมือนหนังสือที่สามารถลบแล้วเขียนใหม่ได้มันไม่ใช่การเอามาแก้ไขฉบับใหม่ใช่ไหมคะลูกจารึกก็คือเขียนแล้วเขียนแต่สามารถก๊อปปี้ได้แต่เราสามารถที่จะตรวจสอบได้ว่าอะไรคือของจริงหรือของปลอม โอเคนะถ้าเป็นพวกศิลาจารึก มีอยู่นะคะสามารถศึกษาได้ หลักที่หนึ่ง อยู่ที่พิพิธภัณฑ์เนาะอ่ะ เดี๋ยวหาข้อมูลมาให้ อ่ะต่อมาพระราชพงศาวดารนะคะอันนี้จะเป็นการบันทึกเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ นะคะพงศาวดารพระราชพงศาวดารนะคะบันทึกเกี่ยวกับเรื่องราวของพระมหากษัตริย์นะคะหรือเกี่ยวกับเหตุการณ์การงานของพระมหากษัตริย์พระราชกรณียกิจ นะคะอันนี้จำง่ายๆเลยเนาะถ้าเป็นศิลาจารึกจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องสังคมใช่ไหม สังคมวัฒนธรรมประเพณีของอาณาจักรนั้นๆนะคะแต่ถ้าเป็นพงศาวดารพระมหากษัตริย์ กิจการกิจกรรมของพระมหากษัตริย์ กิจกรรมก็มา กิจการกิจกรรมพระราชกรณียกิจการงานที่เขาทำ นะคะพระราชดำริ พระราชโอวาทโอวาท อะไรก็แล้วแต่เนาะเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์หมดเลยแล้วก็จะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องศาสนาด้วยนะคะ อ่ะ ส่วนใหญ่แล้ว พงศาวดารที่มีความน่าเชื่อถือมากที่สุดนะคะของประเทศไทยของเราส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะมีการจัดทำการเขียนในน่าจะในสมัยของ พระนารายณ์นะคะมีการจัดทำการทำพงศาวดารเนี่ยเกิดขึ้นแต่ว่าพงศาวดารแต่ละเล่มเนี่ยก็จะมีการค้นพบ ที่แตกต่างกันนะคะอ่ะโอเคเนาะ ต่อไปตำนาน ตำนานตำนานนานเรื่องราวมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลง ส่วนใหญ่แล้วถ้าใช้คำว่าตำนานมันจะเป็นการบอกเล่าใช่ไหมลูก การพูดการบอกเล่าเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้จะไม่จัดอยู่ในหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์ ใช่ไหมลายลักษณ์อักษรเราไม่จัดแต่เมื่อเราเอาตำนานมาเป็นการบันทึก บันทึกตำนานอันนี้ก็เป็นลายลักษณ์อักษรแต่ว่าบันทึกตำนานหรือตำนาน ข้อเสียของเขาก็คือคุณค่า จะน้อย ความสำคัญของเขาจะน้อยเพราะว่าตำนานมันเป็นการเล่าสู่กันฟังใช่ไหมเมื่อเล่าเสร็จปุ๊บเล่าไปนู่นไปนู่นไปนู่นกว่าจะถึงคนสุดท้ายเรื่องเปลี่ยนไหมลูก เปลี่ยนเปลี่ยนปุ๊บคนสุดท้ายดันอยากจะบันทึกอีก เป็นไง เปลี่ยนหมดแล้วกว่าจะได้เนื้อหาใจความที่สำคัญนะคะสารทุกอย่างก็เปลี่ยนแล้วเนาะอันนี้คือเป็นตำนานนะคะมีอะไรบ้าง ตำนานส่วนใหญ่เราจะได้ยินก็จะเป็นเรื่องบุคคลใช่ไหมไสยศาสตร์ใช่ไหมลูก คนเล่นของใช่ไหมพูดผีปีศาจใช่ไหมคะเกี่ยวกับเรื่องตำนานศาสนา เออปกติแล้วเป็นไงชอบมีเรื่องผีหลอกเด็กกันใช่ไหมลูก เออ อ่าเนาะอ่ะโอเคนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคำถามถามว่า ข้อใดหรือหลักฐานในข้อใดมีคุณค่าน้อย เราก็ต้องตอบได้แล้วว่าคือตำนาน นะคะ เคยได้ยินไหม เคยดูใช่ไหมอยู่ในต้นกล้วยเดินผ่านป่ากล้วยทีไรเป็นไงลูก สยองขนลุกไม่กล้าเดินเข้าป่ากล้วยนะจ๊ะ อ่ะ ไอ้สีเขียวอ่ะ อ่าพีดานีพีเดอร์ฮัก อ่ะมาต่อ อ่ะมาต่อเอกสารราชการส่วนที่สัญญาต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นกับชาติอื่นๆเนาะอังกฤษนะคะชาติตะวันตกส่วนที่สัญญาเบลริงส่วนที่สัญญาเบอร์นี่ต่างๆนะคะที่ทำกับชาวต่างชาติก็เป็นได้นะคะแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติอยู่ในสมัยอะไรลูก แผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติอยู่ในอยู่ในสมัยอะไร รัตนโกสินทร์นะคะอยู่ประมาณรัชกาลที่เก้านะคะอ่ะบันทึกการประชุมราชการทุกอย่างเลยเนาะเพราะว่าเวลาเราประชุมเราก็จะมีการจดแต่ละวาระนะคะมีการชี้แจงอะไรบ้าง เอกสารการปฏิรูปเกี่ยวกับเรื่องบริหารการเมืองการปกครอง ร่างรัฐธรรมนูญพรบพระราชบัญญัติอะไรก็แล้วแต่กฎหมายคุ้มครองต่างๆนะคะก็เป็นเอกสารที่มีความเกี่ยวข้องที่จะทำไป อ๋อที่จะนำไปสู่เกี่ยวกับเรื่องการเขาเรียกว่าอะไรสืบค้นหาข้อมูลถ้าอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับว่าประเทศไทยมีการปกครองเมื่อไหร่เป็นประชาธิปไตยเมื่อไหร่เปลี่ยนจากสมบูรณาญาณเมื่อไหร่นะคะได้หมดเลยเนาะอ่ะต่อไปบันทึกเหตุการณ์ บันทึกเหตุการณ์เหมือนกับไดอารี่ เหมือนกับไดอารี่ส่วนตัว นะคะไปเจออะไรวันที่เท่าไหร่จดบันทึกอย่างละเอียดนะคะวันนี้ไปเจออะไรมาบ้างสังคมตรงนั้นเป็นยังไงผู้คนเป็นยังไงมีลักษณะอย่างไรท่าทางอย่างไรบรรยากาศเป็นอย่างไร เราสามารถจดบันทึกได้นะคะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผู้เขียนเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์จริงๆนะคะอย่างเช่นของบันทึกชาวต่างชาติลาลูแบร์ ก็ได้นะคะ อ่ะไปมาดู เด็กๆที่บ้านช่วยกันตอบด้วยนะลูกนะ อ่ะ บอกความหมายของหลักฐานแต่ละข้อให้ถูกต้อง บอกหลักฐานง่ายๆนะนักเรียนให้เด็กๆบอกหลักฐาน บวกคะแนนไหมคะวันนี้นิดยังไม่มีใบรายชื่อมา เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวดูเขียนให้
จดไว้ก็ได้นะคะ
อะไรนะ อ่ะโอเคอันนี้มันเป็นการเอ่อบันทึกไว้อยู่แล้วลูก record ไว้เนาะอ่ะมาข้อแรกอันนี้เป็นการโยงเส้น นะคะมิจะมีเส้นให้ เนาะแต่เด็กๆสามารถบอกว่าข้อที่หนึ่งน่ะอยู่ใน ข้ออะไรความหมายอะไรนะคะอ่ะมาดู ข้อแรกหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรคือสีอะไรคะบอกสีก็ได้
สีฟ้าค่ะ
สีฟ้าไหนอ่ะ
สีฟ้าที่สามสี่ค่ะ
อันที่สี่อ่ะต่อไปดูข้อที่สองจำไว้นะข้อที่สองหลักฐานที่เขียนขึ้นเพื่อบันทึกเหตุการณ์หรือเรื่องราวในสังคม
บันทึกเหตุการณ์ค่ะที่สาม
อันที่สามจำไว้นะ อ่ะต่อไปอันที่สาม บันทึกเกี่ยวกับเหตุการณ์พระมหากษัตริย์ผู้เป็นประมุขของประเทศนั้นๆอ่าข้อที่สี่
สอง ค่ะอันสุดท้าย
คุณค่าของประวัติศาสตร์น้อย อะไรคะหนึ่งตอบสีเทาอ่าโอเคมีคนตอบสีเทามาอ่ามาดูต่อ ข้อที่ห้าบันทึกส่วนตัวของบุคคลสำคัญในลักษณะของบันทึกความจำหรือจดหมายหรือเกี่ยวข้องกับบุคคล อ่ะ ทางบ้านมีคนตอบอะไรมาบ้าง ทางบ้านวันวลีมาแล้ว อ่า บวกคะแนนทั้งห้องไม่ได้นะเดี๋ยวดูเฉลยอ่ะข้อแรกเมื่อกี้ เราบอกว่าสีฟ้าใช่ไหม อ่ะ เอ้า
ตอบว่าสีฟ้า
หาย ช่วยด้วย อุ๊ย อ่ะมาแล้ว อ้าววันวลีตอบถูกนะวันวลีอยู่ที่บ้านตอบถูกนะ อ่า มีอีกไหมลูกทางบ้านตอบมาไว้ได้เลยลูกเดี๋ยวมิสจะเข้ามาอ่านให้นะคะข้อที่สองก็คือจะการจารึกหรือการจารส่วนใหญ่แล้วจารึกเนี่ยจะเป็นการเขียนเรื่องราว เกี่ยวกับสังคมในอดีตในอาณาจักรนั้นๆนะคะอย่างเช่นจากศิลาจารึกที่เราเคยเห็นพ่อกูชื่อ เศรษฐกิจในนั้นเป็นอย่างไรนะคะอ่ะโอเคมาต่อข้อที่สาม ข้อที่สาม ขอดูท่านั่ง ข้อที่สามตอบอะไรลูก ข้อที่สาม อ่ะเดี๋ยวทางบ้านมาแล้วข้อที่สามมาดูว่าตอบอะไรกัน ข้อที่สามตอบพงศาวดารนะคะข้อที่สี่ ตำนานนะคะตำนานนานเรื่องราวก็จะเปลี่ยนตำนานเรื่องราวก็จะเละนะจ๊ะ ข้อที่ห้าก็คือบันทึกเหตุการณ์เนาะอ่ะโอเคกัส ข้อสี่ตอบตำนานอ่ะ ต่อไปมาดู นอกเหนือจากนี้ หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรเราสามารถจำแนกได้แล้วก็คืออะไรก็แล้วแต่ที่มีตัวอักษรใช่ไหมคะแต่เราก็มีการจำความหมายของหลักฐานแต่ละข้อไว้ว่ามีความหมายว่าอย่างไรเขาต้องการสื่อถึงเรื่องอะไรเนาะอ่ะต่อมา ง่ายเหมือนกันว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่มีตัวอักษรเราก็จัดว่าเป็นหลักฐานที่ ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะก็คือจะไม่มีตัวอักษรเลยเนาะ วัดเก่าก็ไม่ไปวัดแต่เขาจัดว่ามันเป็นโบราณสถานนะคะไม่เป็นลายลักษณ์อักษรแต่ถ้าประวัติของวัดนั้นเราจัดเป็นลายลักษณ์อักษร เดินเข้าไปปึ้งประวัติ ขึ้นมา เนาะอ่ะโอเคนะคะ พวกนี้อ่ะมาดูภาระ เอ้าทำไม โอ๊ยทำไมลูกเป็นไข้หรือเปล่าหรืออะไรยังไงป่วย ปวดหัวทันทีเลยเหรอลูก เห็นโอ้ยเห็นงานแล้วเป็นไข้อ่ะโอเค อันนี้จะเป็นการ สรุปหลักฐาน สมุด อะไรนะลูก อ่ะโอเคงั้นฟังเมส การทำสรุปหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะเพื่อเป็นแนวทางเดียวกันเอาแบบ easy ง่ายๆก็คือปกติเราจะเขียนใช่ไหมลูก ปกติเราจะเขียนลงมาว่ามีอะไรบ้างแต่ถ้างานเขียนเราก๊อปจากนี้ก็ได้ใช่ไหม ใช่ไหมเอานี่ไปถ่ายเอกสารมาส่งนี้ก็ได้ใช่ไหมแต่ว่ามิอยากให้สรุปเป็นใจความสำคัญของเรียนโดยใช้ mind mapping แต่ mind mapping ไม่ใช่จดมาแค่ว่าลายลักษณ์อักษรมีอะไรบ้าง ไม่เอา
ลงกระดาษ แบบนี้
ต้องเขียนลงสมุดอ่ะ ต้องทำลงสมุดอ่ะลูก ลงสมุดโอเคไหม นะคะ ลงสมุด อ่ะโอเคทางบ้านคะใครไม่เข้าใจ อ่ากับมา กับกับเกตเรียนด้วยกันครับแฝดอ๋อ เป็นแฝดใช่ไหมลูก กัดกับเกตเนาะโอเคค่ะสองคนเนาะเรียนด้วยกันนะคะเด็กๆที่อยู่ทางบ้านหนูเห็นภาระงานมิตรแล้วใช่ไหมคะ เห็นไหมเอ่ย อ่านี่คือภาระงานของมิตรนะคะเดี๋ยวเด็กๆเนี่ยไปทำการสรุปนะคะหลักฐานนะคะเมื่อกี้ที่มิตรสอนเนาะเดี๋ยวเด็กๆสามารถสรุปได้จากหนังสือนะคะหน้าที่ยี่สิบยังไม่ถึงยี่สิบ หน้าที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะคะยี่สิบเจ็ด แล้วก็ยี่สิบแปดนะคะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าให้สรุปเป็น mind mapping ลงในสมุดเนาะแล้วเด็กๆก็ทำการถ่ายรูปนะคะเข้ามาส่งในกลุ่มไลน์ของเด็กๆใช่ไหมเด็กๆต้องถ่ายรูปส่งมาใช่ไหมคะ หรือสามารถพิมพ์หรือเปิดไมค์ตอบมิดได้นะ นะคะถ่ายรูปส่งมานะคะ โอเค เนาะ อ่ะสำหรับ เด็กๆที่อยู่ทางบ้านมีใครไม่เข้าใจตรงไหนไหมลูก มีไหมคะ นัด ชื่ออะไรพัส พัสได้ไหมลูกพัสวันวลีวันวลีน่าจะได้อยู่แล้วนิสรา น่าจะได้อยู่แล้วเนาะ อะไรนะคะ ไม่ทั้งหมดแค่หลักฐานอย่างเดียวค่ะหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์กับไม่ลายลักษณ์สองข้อเพราะว่าคุณค่าเรายังไม่ถึง นะคะ ชั้นต้นชั้นรองยัง
เอาเป็นว่าให้สรุป
ไม่แค่หลักฐานอย่างเดียว
ให้สรุปให้สรุปของข้อแรกว่าหลักฐานชั้นต้นกับ
ไม่ใช่ไม่ใช่มีได้สรุปหลักฐานที่มีสองวันนี้มีสองข้อหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์กับไม่ลายลักษณ์
โอ้ยอย่างนี้พี่ก็สั่งทุกข้าวเลยนะคะทำไมไม่ให้สอนให้จบก่อนแล้วสรุปทีเดียว
ใช่ค่ะ อย่าง อ่ะหรือพวกเราจะสรุปมาให้หมด
แต่มีต้องสอนให้หมดก่อน
งั้นก็เอาที่มีสอนก่อน
มีพี่ที่ทำหมดไม่ไหว
อ่ะโอเค
ปกติแต่เขาสอนให้จบก่อนแล้ว
อ่ะ
มีดอกการอะไรข้าจะไปนั่งติดหัวทำตอนหน้าลูก
อ่ะโอเคนะคะเดี๋ยวเด็กๆทางบ้านเนาะเดี๋ยวมิจะปล่อยให้เด็กๆไปทำงานนะคะ โอเคไหมเอ่ย เด็กๆทางบ้านอยู่ไหม เดี๋ยวมิจะให้เด็กโอเคนะคะเดี๋ยวมิจะให้เด็กๆไปทำงานนะคะ
ครับ
ไม่ใช่ทำงาน